ราชินีปีศาจบอกให้ผมไปเป็นเจ้าบ่าว The Demon Queen Told Me to Be Her Groom ตอนที่สิบ หลังจากที่ไฮยืนยันความภักดีด้วยการซ่อมแซมผนึกอย่างสำเร็จลุล่วงเขาตัดสินใจที่จะใช้ความเชื่อใจที่เพิ่งได้รับในการเข้าถึงความลับที่อันตรายที่สุดเขาเข้าพบลูเซียในห้องทรงงานลับในช่วงพลบค่ำแสงสีม่วงเข้มที่ส่องผ่านคริสตัลปีศาจทำให้เงาของลูเซียทอดยาวและดูโดดเดี่ยวท่านราชินีไฮกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความจริงจังที่นางคุ้นเคย ผนึกได้รับการซ่อมแซมอย่างดีแล้วแต่เราไม่สามารถเพิกเฉยต่อผลกระทบทางจิตวิญญาณที่มาคาเบลเคยได้รับได้อีกต่อไป ข้าต้องทราบรายละเอียดเกี่ยวกับความบ้าคลั่งที่ทำลายเขาข้าต้องศึกษาอาการของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าถูกทำลายเช่นเดียวกัน การอ้างถึงความบ้าคลั่งนี้ เป็นการแสดงความรักที่ถูกบิดเบือนข้ากำลังขอเสี่ยงอันตรายเพื่อปกป้องนางจากสิ่งที่เธอปกป้องข้าลูเซียตอบรับอย่างระมัดระวังนางใช้มือเรียวลูบไปตามขอบโต๊ะทำงานความลังเลปรากฏบนดวงตาสีม่วงเข้มของนางอย่างชัดเจนความรักและความภักดีที่ไฮแสดงออกมาทำให้เธอยอมเสี่ยง แต่เธอก็รู้ว่าการเปิดเผยมาคาเบลนั้นอันตรายต่อแผนการของเธอเพียงใดเจ้าบ่าวนี่เป็นความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผยลูเซียกล่าวเสียงแผ่วแต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ของไฮ นางก็ยอมพยักหน้าอย่างช้าๆเป็นความยินยอมที่เต็มไปด้วยความเสียใจถ้าเช่นนั้นจงเตรียมพร้อมทางจิตใจให้ดีข้าจะให้เวลนำทางเจ้าลงไปคุกใต้ดินส่วนพระองค์ เวลถูกเรียกเข้ามาทันทีพร้อมคำสั่งให้เป็นผู้นำทางปีศาจจมหาดเล็กหลวงผู้นี้มีสีหน้าหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เมื่อได้รับคำสั่งให้ไปที่คุกใต้ดินส่วนพระองค์รอยยิ้มที่สุภาพจนน่าขนลุกของเขาถูกแทนที่ด้วยความประหม่าอย่างแท้จริงท่านราชินีคุกใต้ดินส่วนพระองค์นั้นถูกผนึกด้วยพลังงานที่ไม่เป็นมิตรพะยะค่ะข้าไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยสำหรับท่านเจ้าบ่าว เวลพยายามคัดค้านแต่ลูเซียจ้องมองเขากลับด้วยสายตาที่เฉียบขาดจนเวลจำต้องยอมจำนน ลูเซียหันมาหาไฮ นางมอบเครื่องรางป้องกันที่ทำจากโลหะสีม่วงเข้มแก่เขาจงสวมสิ่งนี้ไว้ไฮ มันจะช่วยป้องกันเจ้าจากแรงกดดันทางจิตวิญญาณของสถานที่นั้นได้บ้าง ลูเซียใช้ปลายนิ้วสัมผัสที่แขนของไฮเบาๆเป็นการถ่ายโอนพลังงานเล็กน้อยก่อนการเดินทาง กลับมาหาข้าให้ปลอดภัยนะนางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวลความกังวลที่บริสุทธิ์ของนางยิ่งทำให้ไฮมั่นใจว่า เขาทำถูกแล้วที่เชื่อใจนาง ไฮสวมเครื่องรางและเตรียมพร้อมทางจิตใจความมุ่งมั่นที่จะไม่คลุ้มคลั่งเหมือนมาคาเบลคือ เกราะกำบังทางจิตวิญญาณของเขาเขาตามเวลออกจากห้องทรงงานลับมุ่งหน้าสู่ปีกตะวันตกที่เต็มไปด้วยเงามืดเขากำลังเดินเข้าสู่ใจกลางของความลับและชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ไฮและเวลเริ่มต้นการเดินทางลงสู่คุกใต้ดินส่วนพระองค์ซึ่งตั้งอยู่ลึกที่สุดและถูกซ่อนเร้นที่สุดของปราสาททางเดินหินที่นำลงไปนั้นแคบและลดระดับลงอย่างต่อเนื่องอากาศเริ่มเย็นเยือก จนทำให้ความอบอุ่นสุดท้ายที่ได้รับจากลูเซียค่อยๆเลือนหายไปกลิ่นอับชื้นของดิน และกลิ่นกำมะถันจางๆผสมผสานกับกลิ่นโลหะที่มาจากโซ่ตรวนเก่าแก่ที่ถูกลืมเลือน ผนังหินรอบตัวพวกเขาไม่ได้ทำจากหินแกรนิตธรรมดา แต่เป็นหินออบซิเดียนสีดำทึบซึ่งดูดกลืนแสงของคบเพลิงที่เวลถืออยู่จนแทบไม่เหลือทำให้บรรยากาศมืดสลัว และเต็มไปด้วยเงาหลอนเมื่อลงไปลึกขึ้นไฮเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันทางจิตวิญญาณที่แตกต่างออกไปจากผนึกหลักที่เขาเคยซ่อมแซมพลังงานที่บิดเบี้ยวนี้ไม่ใช่พลังของราชินีปีศาจแต่เป็นพลังงานแสงที่ถูกทำลายมันกัดกร่อน และทำให้จิตใจรู้สึกหนักอึ้งแม้จะมีเครื่องรางป้องกันของลูเซียอยู่ก็ตามคุกแห่งนี้ เหมือนเป็นหลุมศพของความหวัง สภาพของมาคาเบลในที่สุดเวลก็หยุดลงที่หน้าประตูเหล็กกล้าสีดำสนิท ซึ่งถูกปิดผนึกด้วยโซ่ขนาดใหญ่กว่าร่างมนุษย์และเวทมนต์หลายชั้นไฮมองผ่านช่องเล็กๆที่มีเวทมนต์ปิดกั้นอยู่ และเห็นมาคาเบลอดีตวีรบุรุษผู้กล้าหาญรูปร่างของเขาทรุดโทรมเสื้อผ้าขาดรุงริ่งดวงตาของเขาสะท้อนความบ้าคลั่งที่ควบคุมไม่ได้เขาไม่ได้แสดงความเป็นวีรบุรุษอีกต่อไปแต่เป็นเพียงเงาของความวิปลาสที่ขยับตัวอยู่ในมุมห้องขังที่มืดมิดไฮรู้สึกถึงความเห็นใจที่ลึกซึ้งเขาต้องไม่จบลงแบบนี้ ไฮสั่งให้เวลใช้เวทมนต์เปิดช่องสื่อสารเล็กๆที่ผนึกห้องขังเสียงที่เบามากของไฮพยายามแทรกผ่านบาเรียพลังงานเข้าไปมาคาเบลนี่ข้าเองไฮวีเวียอดีตวีรบุรุษที่ถูกจองจำหันมามองช้าๆดวงตาของเขากว้าง และเบิกโพลงแต่ไร้จุดโฟกัสเขาไม่รู้จักชื่อไฮแต่เขารับรู้ถึงพลังแสงบริสุทธิ์ที่มาจากผู้มาเยือนคนใหม่มาคาเบลเริ่มคลานเข้ามาใกล้ประตูในสภาพที่น่าเวทนาเขาพึมพำด้วยเสียงที่แหบแห้งและสลับกับเสียงหัวเราะที่น่าขนลุกนางนางโกหกเรื่องรักนางไม่ได้ทำเพื่อโลภนางต้องการพลังพลังพลังมาคาเบลชี้มือที่สั่นเทาไปยังทิศทางที่ผนึกหลักตั้งอยู่ และจ้องมองไฮอย่างบ้าคลั่งเจ้าเจ้าก็เหมือนกันเจ้าคือของเล่นใหม่ คำพูดเหล่านั้นเต็มไปด้วยความวิปลาสแต่คำว่าโกหกและพลังก็ยังคงชัดเจนการตีความที่ผิดพลาดของไฮ ไฮพยายามอย่างยิ่งที่จะถอดรหัสคำพูดนั้นเขากำลังคลั่งไฮเชื่อว่ามาคาเบลคลั่งและกำลังพยายามกล่าวโทษลูเซียผู้บริสุทธิ์โดยไม่รู้ว่าเขาคือใครการที่มาคาเบลกล่าวถึงพลังและของเล่นใหม่ไฮตีความว่ามาคาเบลพ่ายแพ้ต่อความบ้าคลั่งและพยายามโทษผู้อื่นเพราะความล้มเหลวของตนเองความเชื่อใจที่ไฮมีต่อลูเซียถูกตอกย้ำด้วยความวิปลาสของมาคาเบลซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ลูเซียเคยเตือนเขาไว้ก่อนแล้วเวลรีบใช้เวทมนต์ปิดช่องสื่อสารอย่างรวดเร็ว พอแล้วพะยะค่ะท่านราชินีสั่งให้ท่านศึกษาไม่ใช่ให้ท่านเสี่ยงถูกความบ้าคลั่งเข้าครอบงำ ภาพสุดท้ายที่ไฮเห็นคือรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของมาคาเบลซึ่งเป็นรอยยิ้มแห่งความพินาศที่รอคอยไฮอยู่ เมื่อกลับมาถึงห้องทรงงานลับไฮรีบรายงานสิ่งที่เขาได้เห็น และได้ยินให้ลูเซียทราบทันทีลูเซียนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานอย่างสง่างาม แต่ดวงตาของนางหลีกเลี่ยงที่จะสบตาไฮนางฟังเรื่องราวของความบ้าคลั่งที่มาคาเบลพ่นออกมาอย่างเงียบๆบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แทบจะระเบิดท่านราชินีไฮกล่าวด้วยความจริงจังที่เกิดจากความรักและความเห็นอกเห็นใจ มาคาเบลกำลังทุกข์ทรมาน และคำพูดของเขามีความบัดซบแฝงอยู่แม้ จะฟังดูวิปลาสข้าต้องการทราบรายละเอียดทั้งหมดความสัมพันธ์ของท่านกับเขาเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นจริงๆในช่วงที่ท่านทำพิธีกับเขาข้าต้องรู้ความจริงเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าต้องคลั่งแบบเขา ลูเซียตอบกลับด้วยการปฏิเสธอย่างเย็นชาและเด็ดขาดนางไม่ได้โกรธแต่ความเจ็บปวดปรากฏชัดบนใบหน้าของนางอย่างเปิดเผย ข้าไม่สามารถพูดถึงเขาได้อีกแล้วไฮ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเล็กน้อย มันเป็นอดีตที่ข้าต้องการลืมอดีตที่โหดร้ายเกินกว่าจะพูดถึงลูเซียลุกขึ้นยืน และเดินไปที่หน้าต่างของห้องทรงงานลับนางยืนหันหลังให้ไฮราวกับสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นระหว่างความรักที่เพิ่งก่อตัวกับอดีตอันมืดมิดความรักที่ต้องมาพร้อมกับการโกหกการตีความที่ผิดพลาดของไฮ ไฮมองเห็นท่าทางที่เปราะบางของลูเซียเขายอมรับการปฏิเสธของนางอย่างจำนนนางกำลังเสียใจไฮเชื่อว่าลูเซียกำลังเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ไม่สามารถช่วยมาคาเบลได้ และถูกทรมานจากอดีตที่เธอถูกบังคับให้เผชิญหน้า ซึ่งยิ่งตอกย้ำให้ไฮเชื่อว่าลูเซียเป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ที่ต้องได้รับการปกป้องความรักของเขาจึงเข้มแข็งขึ้นในวินาทีนั้น หลังจากเห็นชะตากรรมอันน่าเศร้าของมาคาเบลและการที่ลูเซียแสดงความปวดร้าวต่ออดีตความรักของไฮต่อลูเซียทวีความรุนแรงขึ้นอย่างไม่อาจยับยั้งได้เขาไม่ได้มองเธอเป็นราชินีปีศาจอีกต่อไปแต่เป็นเหยื่อผู้บริสุทธิ์ที่ต้องแบกรับบาดแผลของอดีตที่โหดร้ายไว้เพียงลำพังคืนนั้นลูเซียไม่ได้มาหาไฮในห้องบรรทม เพื่อเติมพลังงานตามตารางแต่มาด้วยความต้องการทางอารมณ์ที่ไม่เคยแสดงออกมาก่อนไฮยอมรับการสัมผัสของนางด้วยความตั้งใจที่จะให้พลังและปลอบโยนลูเซียซบใบหน้าเข้ากับแผงอกของไฮอย่างแผ่วเบาพลังแสงบริสุทธิ์ของไฮหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของนางเติมเต็มความโดดเดี่ยวในช่วงเวลานั้นเองไฮกดเสียงต่ำถามคำถามที่กัดกินเขามาตลอดทั้งวัน ท่านราชินี เขาถามอย่างเฉียบคมบอกข้ามาพลังงานที่ท่านได้รับจากมาคาเบลมันมีความแตกต่างจากของข้าหรือไม่ข้าจำเป็นต้องรู้ว่าอะไรคือปัจจัยทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้เขาล้มเหลวและข้าจะใช้สิ่งนั้นในการป้องกันตัวเองลูเซียเงยหน้าขึ้นมองเขาแววตาของนางเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่เจ็บปวดนางไม่ตอบตรงๆแต่กระซิบกลับมาว่าเจ้าบ่าวพลังของเจ้าบริสุทธิ์ยิ่งกว่าแสงอาทิตย์ที่ข้าเคยพบเจอและความบริสุทธิ์นั้นเองที่ทำให้ข้าต้องพึ่งพาเจ้า คำตอบนี้ไม่ได้ให้ความจริงทั้งหมดแต่ก็ให้ความหวังที่ไฮต้องการเขาสรุปว่าพลังของเขาดีกว่าพันธสัญญาที่มองไม่เห็นถูกเติมเต็มด้วยความรักแท้ที่เกิดจากความเข้าใจผิดไฮโอบอดลูเซียกลับอย่างแผ่วเบา โดยหวังว่าพลังแห่งแสงของเขาจะช่วยปลอบโยนจิตวิญญาณที่ถูกทรมานของราชินีปีศาจผู้นี้ ได้ความต้องการทางกายภาพและอารมณ์ผสานกันจนถึงขีดสุดทั้งคู่ต่างตระหนักว่าความรู้สึกนี้จริงจัง และลึกซึ้งเกินกว่าจะถอนตัวได้อีกต่อไป
ใต้เงาเพลิงสงครามฉันยืนอยู่ลำพัง แสงแห่งศรัทธาพังทลายกลางความมืด เสียงเธอแผ่วเบาเชื้อเชิญดังพันธนาการ ราชินีปีศาจในชุดขาวใต้จันทร์เลือเธอไม่มา เพื่อฆ่าแต่เพื่อครอบครอง โซ่แห่งจุมพิษแทนคมดาบในคืนมน ฉันคือเจ้าบ่าวในปราสาทสนธยา หัวใจถูกพันธนาจากเวทมของเธอ ศักดิ์ศรีที่เคยมีละลายไปกับมือคู่นั้น รักต้องห้ามหรือคำสาปนิรันดร์